Let me be your hero. Let me be your hero.
สวัสดีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ รายการคนเด่นราชภัฏของเราได้รับเกียรติจากท่านนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีย์วชิรวราการนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและบัณฑิตทุกท่านนะคะ
ค่ะอยากทราบว่านโยบายทางด้านวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีอะค่ะ มีนโยบายที่เด่นๆในด้านใดบ้างคะ
คืออย่างนี้นะคะนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนั้นสภามหาวิทยาลัยได้ให้นโยบายไว้นะคะว่าการผลิตบัณฑิต นั้นเราจะคำนึงถึงเรื่องคุณภาพเป็นประการสำคัญ และก็ในการผลิตนั้นในการเรียนการสอน เราตระหนักดีว่าเด็กที่จะจบแล้วสามารถที่จะต้อง ทำงานได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในทุกหลักสูตรของเราเนี่ยจะมีการฝึกปฏิบัติตั้งแต่ปีที่1นะคะและปีที่2ที่3และที่4ที่4ก็จะออกฝึกปฏิบัติจริงเพราะเรามีสหกิจศึกษานะคะและขณะเดียวกันเราก็มีศูนย์บ่มเพาะนะคะศูนย์บ่มเพาะ ทางด้าน เพื่อที่จะให้เด็ก บัณฑิตเราเนี่ยฝึกปฏิบัติอย่างจริงนะคะโดยเฉพาะสหกิจศึกษานั้น เป็นการไม่ใช่ฝึกงานเป็นการทำงานจริงเพราะฉะนั้น ทุกคณะวิชา จะต้องเตรียมเด็กของตนเองให้พร้อมในการเข้าไปทำงานเลยใน4เดือนนะคะเราจะ4เดือนเลยเต็มคง3เดือนไม่ใช่นะคะ4เดือนเต็มเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเน้นคุณภาพและขณะเดียวกันเราก็เน้นให้เชิงปฏิบัตินอกจากปฏิบัติแล้วเนี่ย นักศึกษาของเราเนี่ยจะต้องไปเรียนรู้ในแหล่งประกอบการนะคะทุกคณะเช่นคณะครุศาสตร์ก็จะไปโรงเรียนตั้งแต่ปีที่1นะคะจนกระทั่งปีที่2ที่3ถึงปีที่5แต่ว่าสาขาอื่น ก็ต้องไปหาผู้ประกอบการนะคะอย่างเช่นทางด้าน วิทยาศาสตร์ นะคะก็ไปโรงงานอย่างเช่นเราก็เป็นเครือข่ายกับผู้ประกอบการมาก นั่งที่สมุทรปราการในกรุงเทพมหานครก็มีเช่นเรื่องของ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมเราก็ไปดูในเรื่องของ บริษัทน้ำมันเวนลอยนะคะที่จะเป็น พันธมิตรหรือเครือข่ายเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยนั้นจะมีเครือข่ายกับผู้ประกอบการเป็นหลักนะคะเพราะเราตระหนักดีว่าถ้าเด็กจบทฤษฎีอย่างเดียวนั้นในเรื่องของการปฏิบัตินั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ลงเนี่ยเมื่อเราไปทำงานจริง โอกาสที่จะมีใครมาสอนเหมือนกับในมหาวิทยาลัยคงไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เชื่อมั่นว่าบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนั้น สามารถที่จะรู้ทั้งทฤษฎีปฏิบัติและทำงานโดยไม่ต้องไปฝึกงานค่ะ
ค่ะแล้ว ในอนาคตท่านอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นภายในราชภัฏธนบุรีบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ใหม่ๆก็คืออย่างนี้นะคะ เรื่องของหลักสูตรเนี่ยมันเป็น ไม่ใช่หยุดอยู่กับที่หลักสูตรเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งใหม่ๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนั้น นั่นก็คือ หนึ่งเราก็ต้องดูว่าหลักสูตรที่เราเปิดอยู่ในปัจจุบันนี้นั้น ผู้ประกอบการหรือว่าการมีงานทำของบัณฑิตที่จบไปแล้วเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน เราต้องคำนึงถึงว่าเมื่อเด็กเข้ามาอยู่ปีหนึ่งกับเราทำนายได้เลยนะคะว่าอีก4ปี5ปีเขาจะมีงานทำหรือไม่นะคะ ถ้าเรามองแล้ว ดูนโยบายรัฐบาลดูนโยบายของเศรษฐกิจของประเทศ ถ้ารู้ว่าไม่มีงานทำเราก็จะลด ในสาขานั้นน้อยลง หรือกระทั่งปิดโปรแกรมก็มีนะคะ และเราก็ไปพัฒนาหลักสูตรที่ในอนาคตที่คนต้องการนะคะ ผู้ประกอบการต้องการ ถ้าไม่คำนึงอย่างนี้เนี่ย แน่ๆบัณฑิตเราตกงานนะคะ คือเราไม่ใช่ผลิตโดยที่อาจารย์เราพร้อม แล้วก็ผลิตอย่างนั้นมันก็เป็นอะไรฮะ supply อยากจะผลิตอะไรก็ผลิตเนี่ยคงสภามหาวิทยาลัยก็ ให้นโยบายไปอย่างนี้นะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยก็นำไปปฏิบัตินะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูความต้องการของผู้ประกอบการหรือ demand ด้วยนะคะ ไม่ใช่เรามีอาจารย์ถนัดตรงนี้ แล้วก็ต้องเปิดตรงนี้คงไม่ใช่ เราก็จะมีการปรับหลักสูตร หรือพัฒนาหลักสูตรใหม่ขึ้นมา เรามองไปใน 4-5 ปีข้างหน้านะคะ ถ้าพัฒนาหลักสูตรณวันนี้ ผู้ประกอบการ ต้องการหรือไม่ หรืออนาคต ของเศรษฐกิจของประเทศจะไปทิศใด อันนี้ต้องคำนึงนะคะ เราไม่ได้อยู่ณวันนี้ ต้องสามารถทำนายได้ อันนี้ก็เป็น กลยุทธ์ของ สภามหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยก็นำไปปฏิบัตินะคะ เราก็อยากเห็นว่าบัณฑิตเราจบไปแล้ว ได้งานทำถูกไหมคะ และค่าตอบแทนอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ต่ำจากทั่วไป นะคะ และไม่ต่ำกว่ามหาวิทยาลัยอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราชภัฏเราตระหนักไม่ใช่เฉพาะราชภัฏธนบุรีนะคะ ทุกราชภัฏเราคำนึงถึงจุดนี้ และค่าตอบแทนนั้นจะต้อง เหมือนกับที่จบจากมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เรียนว่าเราอยากเห็นอย่างนี้ และการพัฒนาหลักสูตรนอกจากนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่จะสนับสนุนในการเรียนการสอนก็ต้องพร้อมนะคะ ทั้งอาจารย์ ทั้งอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ เพราะฉะนั้นอาจารย์เราเนี่ยก็จะมีการพัฒนาศักยภาพ ถ้าท่านจบปริญญาโทมหาวิทยาลัยก็พัฒนาถึงปริญญาเอกนะคะและขณะเดียวกันนั้น นอกจากทางด้านศักยภาพทางวุฒิการศึกษาแล้วก็ต้องมีตำแหน่งทางวิชาการนะคะซึ่งมหาวิทยาลัยก็สนับสนุนทุกด้านอยู่เพื่อที่จะให้อาจารย์เรามีผลงานวิจัย ถ้ามีผลงานวิจัยนั่นก็คือนำผลงานวิจัยนั้นไปสอน นักศึกษาของเรานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น จุดที่สำคัญที่สภามหาวิทยาลัย อยากเห็น และก็ให้นโยบายไปนะคะซึ่งมหาวิทยาลัยก็ดำเนินตามนโยบายของสภามหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังอยากให้ที่เห็นน่ะเรานอกจากจะเรียนแล้วก็เข้มข้นปฏิบัติแล้วนะคะบัณฑิตเราต้องมีจิต สาธารณะด้วยนะคะต้องมีจิตสาธารณะ มีความรู้คู่คุณธรรมราชภัฏทุกราชภัฏนะจะยึดหลักตรงนี้นะคะราชภัฏธนบุรีก็ไม่ได้ต่างจากราชภัฏอื่นเราคำนึงถึงการฝึกให้ มีจิตสาธารณะเอื้อเฟื้อช่วยเหลือและ ขณะเดียวกันนั้น ก็ต้องมีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมอันนี้จะเป็นจุดขายของชาวราชภัฏนะคะราชภัฏธนบุรีก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่า มีการพัฒนาตั้งแต่ระดับ อาจารย์จนกระทั่งถึงบัณฑิตเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคืออาจารย์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สนับสนุนนะคะก็พัฒนาด้วยเพราะว่าถ้าขาดเจ้าหน้าที่สนับสนุนทางวิชาการที่มีคุณภาพต้องมีคุณภาพเพราะนั้นก็จะต้องเกี่ยวข้องกับนักศึกษาตลอดนะคะอย่างเช่นสถาบันวิจัยสำนักส่งเสริมวิชาการนะคะ กองพัฒนานักศึกษา นะคะกองพัฒนานักศึกษาเราก็ถือว่าเป็นจุดที่จะต้องฝึกให้ ไม่ใช่ มีความรู้อย่างเดียวนะคะปฏิบัติได้ ต้องมีบุคลิกภาพต้องมี อย่างที่เรียนแล้วนะคะความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นหลักละความรับผิดชอบคุณธรรมทั้งหลายเป็นหลักแต่จะเสริมเรื่องของบุคลิกภาพนะคะการพูดการจานอกจากนั้นเราจะเสริมหลายๆด้านนะคะเช่น สอนแม้กระทั่งว่าถ้าจะไปสมัครงาน ท่านจะเขียนประวัติของตัวเองอย่างไรเพื่อที่จะ ให้ผู้ที่เขาไม่รู้จักเราแล้วรับเราเข้าทำงานแต่ต้องเป็นข้อมูลความจริงนะคะต้องเขียนให้ได้นะคะเราก็มีการ ปัจฉิมนิเทศนะคะทุกเรื่องแต่ไม่ใช่ปัจฉิมนิเทศแล้วจบแล้วเลิกกันนะคะจะทำก่อนนะคะสอนเลยตั้งแต่การเขียนประวัติตัวเองการเขียนว่าทำไมเราถึงจะต้องไป สมัครเข้าทำงานตำแหน่งนี้หรือไปเรียนปริญญาโทก็จะเขียนและขณะเดียวกันนั้นเราก็จะเน้นเรื่องของภาษาเป็นหลักนะคะเพราะว่าภาษากับคอมพิวเตอร์นั้นบัณฑิตเรานั้นต้องมีการสอบเราเรียกว่า exit exam นะคะตรงนี้นะคะก็ถ้าไม่ผ่านท่านก็ต้องมาสอบใหม่จนกระทั่งจบนะคะถึงแม้ว่าจะจบสาขาหลักสูตรแล้วแต่ว่าถ้าสองตัวนี้ไม่ผ่าน ก็คง ต้องสอบกันครั้งที่2ครั้งที่3นะคะมหาวิทยาลัยก็ยินดีที่จะจัดสอบให้นะคะ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องภาษาแล้ว ช่วงนี้ประเทศไทยเรากำลังเตรียมตัวก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนค่ะทางมหาวิทยาลัยได้มีนโยบายเพิ่มขึ้นมาบ้างไหมคะว่าจะพัฒนานักศึกษา เพิ่มขึ้นในด้านใดเพื่อให้นักศึกษาสามารถปรับตัวเข้ากับประชาคมอาเซียนได้
ค่ะ คือตั้งแต่สภามหาวิทยาลัยนะคะเดี๋ยวจะพูดในนามสภามหาวิทยาลัยก่อนว่าสภามหาวิทยาลัยนี้ตระหนัก ดีว่าการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 นะคะ อีกปี 2 ปีนี้แหละนะคะ เราจะต้องเตรียมบัณฑิตอย่างไรความจริงเราเตรียมไปแล้ว รุ่นที่จบเนี่ยก็เป็นรุ่นที่เตรียมไปแล้วนะคะ ก็คือ สภาก็ให้นโยบายมหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยก็มีนโยบาย สอดคล้องกันนะคะนั่นก็คือเราเตรียมตัวบัณฑิตเราเนี่ยบัณฑิตรุ่นที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญา บัตรบ่ายนี้ก็ได้ถูกเตรียมหล่อหลอมมา เราเตรียมมาหลายปีแล้วนะคะก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องของภาษา ภาษานั้นเราเน้นภาษาอังกฤษเป็นหลักก่อนนะคะภาษาอังกฤษเป็นหลัก ถือว่าถ้าประเทศในอาเซียนนั้นก็คงใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางนะคะภาษาอังกฤษนั้นจะมีการทดสอบจะมีการเรียนทั้งในรายวิชาต่างๆในศัพท์เทคนิคนะคะทุกอย่างเช่นบัญชีก็จะมีภาษาอังกฤษในเรื่องของบัญชีวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ และขณะเดียวกันก็เป็นอย่างนี้ค่ะนอกจากภาษาอังกฤษแล้วเราก็ให้เรียนภาษาเพื่อนบ้าน และโดยเฉพาะเพื่อนบ้านอีก9ชาติเนี่ยนะคะเราก็เรียนเช่นเขมรลาว อินโดนีเซียก็แล้วแต่นักศึกษาจะ สนใจภาษาใดแต่อย่างน้อยๆต้องเรียนรู้ แต่ก็จะเรียนรู้ยากนะฮะแต่ว่าจะต้องมีพื้นฐานเบื้องต้นขณะเดียวกันเนี่ยของเราเราคำนึงไม่ใช่อาเซียนอย่างเดียวนะฮะก็จะเป็นบวก3บวก4ขึ้นไปนั่นก็คือจีนจีนนั้น มหาวิทยาลัยได้เตรียมความพร้อมนักศึกษา ให้รู้ภาษาจีนในระดับที่ต้องเรียกว่าใช้งานได้เลยนะคะใช้งานได้เราก็จะมีอาจารย์จีนมีอาจารย์ภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษนี้เราก็มีอาจารย์ต่างประเทศมานะคะที่จะเป็นเจ้าของภาษาช่วยให้นักศึกษาได้เรียนรู้มีภาษาอังกฤษภาษา เพื่อนบ้านจีนซึ่งต่อไปเนี่ยก็เป็นเกาหลีต้องรู้นะคะเกาหลี ญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าพวกนี้ขณะนี้ประชาคมอาเซียนนั้น ก็ร่วมมือกับ อย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวก็ร่วมมือกับญี่ปุ่นก็จะเป็นอาเซียนแล้วก็ Japan Center นะคะซึ่งขณะนี้นั้นก็จะมีการประชุมสัมมนาตุลาคมมหาวิทยาลัยก็ได้รับทุน ตรงนี้1ทุนเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะที่จะไปสัมมนาในกลุ่มประเทศอาเซียนแต่ว่าญี่ปุ่นนั้นเป็น เจ้าภาพหลักก็เป็นอาเซียนแล้วก็ Japan Center นะคะอันนี้ก็เรียนว่านอกจากภาษาแล้วเรา ไม่ใช่สอนภาษาอย่างเดียวต้องรู้วัฒนธรรมต้องรู้ประเพณีนะคะของแต่ละชาติว่า มีความเป็นอยู่ความจริงอาเซียนเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าเราต้องรู้ลักษณะของ วัฒนธรรมประเพณีเมื่อเราไปทำงานกับเขาเนี่ยวัฒนธรรมประเพณีศาสนาถ้าเราไม่รู้มันก็เกิดการผิดพลาดหรือไม่ได้รับการยอมรับนะลูกถ้าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของภาษา ขณะเดียวกันนั้นก็ต้องรู้เรื่องของเศรษฐกิจด้วยว่าอาเซียนนั้นแต่ละชาตินั้นมีเศรษฐกิจเป็นอย่างไร มีอะไรเป็นสินค้า ส่งออกนำเข้าและอย่าลืมว่าประชาคมอาเซียนนั้นมีจำนวนประชากรมากมายทุกชาติพยายามที่จะค้าขายกับอาเซียนถ้าเราเตรียมตัวไม่พร้อมบัณฑิตณวันนี้นะคะที่จบออกไปเนี่ยณวันนี้ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเราก็เตรียมมาแล้วนะคะแล้วต่อไปข้างหน้าไม่ใช่เตรียมเพื่อจะไปปี 2558 แต่เตรียมก่อน ก็เตรียมมาหลายปีแล้วค่ะจนกระทั่งบัณฑิตรุ่นนี้จบก็จะมีคุณสมบัติ
พร้อมสำหรับการก้าว
พร้อมสำหรับอาเซียนแล้วก็อย่าลืมว่าแรงงานอาเซียนนั้นจะหมุนเวียนถึง8กลุ่มนะคะที่ได้รับการรับรองและของเราเองก็จะมีเรื่องของ บัญชีท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะวิศวกรรมนะคะเทคโนโลยีทั้งหลายเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าใน8กลุ่มนั้นเนี่ยเราถ้าเราเตรียมไม่พร้อม การหมุนเวียนของ ผู้ที่จะทำงานต่างชาติก็เข้ามาทำงานกับประเทศไทยแต่ถ้าเราเตรียมไม่พร้อมเราก็จะถูกแย่งในประเทศไทยด้วยถูกไหมคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะถูก ไปต่างประเทศก็ไปไม่ได้นี่คือจุดที่มหาวิทยาลัยตระหนักและครูบาอาจารย์นั้นตระหนักในเรื่องนี้ดีก็ต้องช่วยกันส่วนหลักสูตรเนื้อหาสาระนั้นต้องเข้มแข็งพอที่จะเข้าไปสู่อาเซียนได้นะคะเพราะว่าเราไม่ใช่เรียนเศรษฐกิจอย่างเดียวเราเรียนรู้ถึงหลักสูตรของประเทศอาเซียนด้วยว่าเขาเน้นอะไรบ้างในแต่ละสาขาถ้าเราไม่เน้นเราน้อยกว่าเขาโอกาสที่เราจะไป ทำงาน ในอาเซียนก็ยากอย่าว่าจะทำงานในอาเซียนเลยถ้าเราน้อยกว่าเขา คนที่ทำงานที่อาเซียนก็จะเข้ามาทำงานเมืองไทยถูกไหมคะเราเองก็จะ ถูกแย่งงานไปเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมตั้งแต่เรื่องของภาษาวัฒนธรรมเศรษฐกิจหลักสูตร นะคะความเข้มแข็งอันนี้ของหลักสูตรเพราะหลักสูตรของมหาวิทยาลัยจะมีการปรับอยู่ตลอดเลยนะคะไม่ใช่5ปีปรับทีหนึ่งถ้า เราเห็นว่า อะไรที่ขาดเมื่อเด็กออกไปแล้วเนี่ยอย่างเช่นบัณฑิตรุ่นนี้นะคะที่ออกไปเนี่ยเมื่อเข้าสู่ แรงงานปั๊บการทำงานเขาก็จะตอบมหาวิทยาลัยกลับมาว่า อย่างเช่นเราแบบสอบถามไปเลยหรือสัมภาษณ์เนี่ยนะคะว่าท่านเรียนมาแล้ว4ปี5ปีของมหาวิทยาลัยท่านมองแล้วอยากจะให้มหาวิทยาลัยเพิ่มเติมอะไร ในหลักสูตร
เป็นการพัฒนารุ่นต่อไป
เพราะ หารุ่นต่อไปด้วยนะคะคือเราก็ได้สะท้อนว่าบัณฑิตที่เราผลิตไปแล้วเนี่ย มันขาดอะไร ถ้าเขาบอกว่าขาดอะไรเราก็เอามาใส่ในหลักสูตรมันหลักสูตรมันปรับได้อยู่แล้วหลักสูตรนั้นเราถือเป็นไดนามิกนะคะไม่ใช่อยู่กับที่คือจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาและณปีนี้ปีหน้าก็อาจจะเปลี่ยนเร็วนะคะเพราะโลกมันหมุนเร็วเปลี่ยนเร็วถ้าหลักสูตรคงที่เราก็คงไม่ได้นะคะบัณฑิตเราก็จะเสียเปรียบเพราะนั้นมองว่า ราชภัฏทุกราชภัฏ ก็คงมีคิดอย่างนี้นะคะและโดยเฉพาะราชภัฏธนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนั้น เรา ตั้งกฎเกณฑ์ไว้เลยว่าท่านต้องมีความรู้หลักสูตรที่เทียบกับในอาเซียนได้ความเข้มแข็งของหลักสูตรนะคะ ขณะเดียวกันองค์ประกอบอื่นๆอย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้วว่าก็จะมี หลักสูตรภาษาวัฒนธรรมเศรษฐกิจนะคะและอื่นๆที่ เราต้องเรียนรู้มาก และอยากจะเรียนอย่างนี้นะคะว่ามหาวิทยาลัยก็ได้มีความร่วมมือกับทุกประเทศนะคะเพื่อนบ้านและตลอดจนจีนญี่ปุ่นอะไรเนี่ยนะคะเด็กเราก็ออกไปฝึกงานอาจารย์ก็ไปแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเรามีเครือข่ายในอาเซียนกับมหาวิทยาลัยอันนี้แหละที่นักศึกษาได้ไปฝึกงานแต่ก็คงไม่ได้ไปฝึกทุกคนนะฮะแต่เมื่อไปมาแล้วเนี่ย20 คน 30 คนเนี่ยกลับมาก็จะมาเรียนรู้แล้วก็ถ้านักศึกษาพร้อมที่จะไปเราก็มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศทุกมหาวิทยาลัย ถ้าเด็กพร้อมที่จะไปโอกาส นั้นมีอยู่เสมอในการพัฒนาตนเองให้เป็นบัณฑิตที่ สมบูรณ์แบบและเป็นคนของพระราชานะคะ ตามคำว่าราชภัฏแต่ขณะเดียวกันเราไปอาเซียนแล้วเราไม่ได้เดี๋ยวบอกโอ้โหต้องไปต่างประเทศเครือข่ายแล้วลืม รากเหง้าของตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่ของเราเราก็ยังต้องพัฒนา คนของประเทศชาติต่อไปนะคะก็ทำงานติดดินนะคะก็คือเรารู้ในเรื่องของ การเรียนรู้ช่วยเหลือชุมชนความเรียนรู้ของไทยไม่หลุดออกไปถึงต่างประเทศหมดนะคะของเราต้องเรียนรู้ก่อนให้แน่นแฟ้นแล้วก็เรียนรู้เพื่อจะเสริมเติมเข้ามา
ค่ะเรียกได้ว่า พัฒนากันอย่างเต็ม ประสิทธิภาพศักยภาพเลยใช่ไหมคะ
ศักยภาพ ค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ท่านช่วยให้โอวาทกับบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตที่จบการศึกษาแล้วก็เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้นะคะ
ค่ะก็อยากจะเรียนว่าสุดท้ายนี้เด่นก็ต้องบอกว่าก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ ท่านดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตทุกท่านที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ในปีนี้และก็เป็นปีมิ่งมหามงคลซึ่งทราบกันดีอยู่นะคะว่า มหาวิทยาลัยก็ได้ถวาย ปริญญา นะคะ แด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะคะสยามกุฎราชกุมารใน รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และก็ท่าน ก็ทูล เราถวายและท่านก็มีเมตตากับมหาวิทยาลัยนะคะท่านทรงรับการทูลเกล้าถวายและขณะเดียวกัน ก็ถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตแด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะซึ่งเราถือว่าเป็นมิ่งมหามงคลเลยล่ะมหามงคลของชาวราชภัฏไม่ใช่เฉพาะราชภัฏธนบุรีนะคะทุกราชภัฏนะคะเป็นปีที่ ต้องบอกว่ามิ่งมหามงคลจริงๆเพราะฉะนั้น เดนก็อยากจะเรียนว่าบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นั้น ก็อยากจะเรียนว่าเมื่อท่านจบการศึกษาเป็นบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตแล้วเนี่ยนะท่านก็ต้องใช้องค์ความรู้ใช้ การหล่อหลอมนะคะของมหาวิทยาลัยการหล่อหลอมของหน่วยงานต่างๆ ท่านก็คงจะต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับเขาคงไปใช้ทีเดียว 100% ไม่ได้นะคะก็คงนำไปปรับใช้เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในการเรียนต่อก็ดีศึกษาต่อก็ดีหรือเข้าทำงานนะคะ และสุดท้ายจริงๆก็อยากจะ อำนวยพรนะคะว่าก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะคะจงดลบันดาลให้ท่าน บัณฑิตนะคะทุกท่านและครอบครัว นะคะประสบแต่ความสุขความเจริญทำงานด้วย สติปัญญาที่ได้ร่ำเรียนมาแล้วนะคะแล้วก็เป็น คนดีของสังคมเพื่อ เป็นคนบัณฑิตของพระราชาแล้วนะคะก็จะต้องทำงานให้ สมกับที่เป็นบัณฑิตของพระราชาและจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะตรงนี้ก็ขอ ให้ประสบ ความสำเร็จในหน้าที่การงานก็อยากจะเรียนว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นท่านยังจะต้องเรียนรู้อีกมากนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะทางรายการคนเด่นราชภัฏนะคะต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีวชิรวราการนะคะนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเด่นราชภัฏค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติพิเศษนะคะ จากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ลัคนาบรรพการนะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะท่านจะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ คือวันนี้นะคะอยากจะให้ท่านนะคะ ช่วยแนะนำมหาวิทยาลัยหน่อยอะค่ะ คือแบบพูดออกมาคำนึงแล้วคือแบบรู้เลยว่านี่คือมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน แขกผู้มีเกียรตินะคะบัณฑิตมหาบัณฑิตท่านพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกท่านของบัณฑิตในวันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีของเรานะคะก็ผลิตบัณฑิตมายาวนานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2491